สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องสวนทุเรียน8ไร่เวียร์ ผลผลิตงอกงามสมเป็นเศรษฐีที่ดินตัวพ่อเป็นพระเอกที่ติดดินใช้ชีวิตแสนเรียบง่ายจริงๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ช่วงนี้ถูกจับตาเรื่องความรักกับแฟนสาวนอกวงการอย่างมากหลายคนรุ้นว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังเป็นกระแสข่าวหนุ่มเวียร์ก็ไม่ได้ออกมาพูดหรือชี้แจงแต่อย่างใดล่าสุดคุณแม่พลอยไพลินคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมเนื้อทุเรียนจานโตกับแคปชั่นระบุว่าเป็นทุเรียนจากฟาร์มคณารส durian from คณารสฟาร์มว้าวเรียกได้ว่าทั้งหล่อแถมรวยมากๆเลยแหละครับเพราะก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าไปกว้านซื้อที่ดินไว้เยอะมากๆแทบจะทุกจังหวัดหนึ่งในนั้นคือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำสวนทุเรียนสวนเงาะมีลองกองมะม่วงเบารวมๆกว่า8ไร่ซึ่งตอนนี้ก็ออกผลผลิตทุกปีงานนี้จะเรียกเสี่ยเวียร์ก็ได้ไม่ติดใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ